วันนี้เดินทางมาโรงพยาบาลอยุธยานะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว กำลังจะพาป๊าก็คือพ่อของฟอร์ดนะ ไปลอกตาต้อกระจกนะคะ พอดีหมอเขานัดมาวันนี้ ก็ได้คิวพอดีนี่จะเป็นอาหารเจที่เราแวะซื้อที่อยุธยามากินข้าวเที่ยงกัน จะมีลาบหมูแล้วก็หมูหวานของฟอร์ดกรอบๆนี้จะเป็นลาบ เออ ไม่ใช่ลาบหมูสิ ลาบเจ จะเป็นลาบโปรตีนนะคะ อร่อยเลยแหละ นี่ดูอาคารจอดรถโรงพยาบาลเขา คือถ้ามีลิฟต์ก็จะดีนะ แต่เขาให้เราเดินออกกำลังกายละมั้ง เดินขึ้นยันชั้นสี่เนี่ย หาที่จอดรถก็ไม่ได้ นี่นะคะจะเป็นวิวชั้นสี่ จอดรถอยู่ชั้นบนสุดเลยเพราะว่าที่จอดรถเต็มหมดทุกชั้น ได้มาจอดชั้นนี้
เขาเข็นไปเหรอ เขาเข็นไปหรือจอดอยู่ที่เดิม
ไม่แน่ใจแต่น่าจะ เห็น
โรงจอดรถพยาบาลโรงพยาบาลนี้ อ้าวอ้าวไม่ขับงั้นอะ
ก็ตีวงไอ้นี่กว้างมันเยอะเว้ย
ถ้าป้าตาดีป้าไม่เด้งขับหรอกใช่ไหม
อืม
ถ้าป้าตาดีป้าไม่ให้เด้งขับหรอก
ไม่
ป้าไม่ไว้ใจ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ สรุปไปวันนี้ไม่ได้ลอกจ้าเขาไม่ลอกให้
โอ้ยจะอ้วกว่ะเฮ้ย
ก็ต้องรอไปอีกวันหนึ่งของโรงพยาบาลเอกชน วันนี้กลับบ้านก่อน
เนี่ยจะรอไปโรงพยาบาลราชธานีดูโรจนะเนี่ยครับ ที่ที่เจ๊มั่วเอามาแนะนำอะครับ น่าจะวันที่สิบเก้าอะครับ
สิบเก้า
ก็อยู่นะยาว
ไปสตาร์ทโลลอยด้วยนะ
ๆตอนแรกผมก็คิดว่าไปแล้วจะได้ตรวจสายตาแบบนี้ต้อกระจกเนี่ยได้ ก็ไปมาแล้วแต่นั้นก็ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกัน
เอาเอาเอาดิโรลส์รอยอะไรหลุด
อร่อยไหม
โอ้ยโยนใส่เสื้อ